ซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่คนที่ชนะทุกการต่อสู้ แต่คือคนที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ น้องเมมขอพาทุกคนย้อนเวลากับวันนี้มีอดีตค่ะ วันนี้มีอดีต ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 13 เมษายน พศ 2155 หรือคศ 1612 มีการดวลซามูไรครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ระหว่างมิยาโมโตะ มูซาชิ ปรมาจารย์แห่งวิถีดาบกับซาสกิ โคจิโร่ ยอดนักดาบแห่งยุคที่เกาะฟูนาชิมะ ว่ากันว่ามูซาชิมาสายถึงสนามประลองหลายชั่วโมง เพื่อทำให้โคจิโร่อารมณ์เสีย และใช้ดาบไม้ที่เหลาเองจากไม้พายเรือแทนดาบจริง จังหวะสุดท้ายที่โคจิโร่โจมตีพลาด มูซาชิก็สวนกลับด้วยดาบไม้ และเอาชนะได้ในครั้งเดียว ทำให้เขากลายเป็นตำนานซามูไรที่ไร้พ่าย มูซาชิไม่ได้แค่ชนะเพราะฝีมือดาบ แต่เขาชนะเพราะจิตวิทยาและกลยุทธ์ บทเรียนจากมูซาชิคือชัยชนะไม่ได้มาจากพลังอย่างเดียว แต่มาจากสติปัญญาและความเข้าใจคู่ต่อสู้ ซึ่งแนวคิดนี้ถูกนำมาใช้ในศิลปะการต่อสู้ การบริหารและแม้แต่ธุรกิจในปัจจุบัน ในศึกสำคัญอาวุธที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่ดาบ แต่เป็นสติ รู้อดีตต่อยอดอนาคต เรื่องราวปังๆแห่งยุคแบบนี้มีให้ฟังแค่ในวันนี้มีอดีตเท่านั้น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ถ้าโคจิโร่เกิดในยุคนี้คงฟ้องว่าไม่แฟร์ดาบไม้ไม่ถูกระเบียบ